อยู่ในป่าหน่อไม้นะ มันมีอยู่หกโน จงบัดนี้เอ้าสวนสามสิบไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ อืม คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขายไปไปเอาหน่อไม้พี่น้องบางคุณพ่อมาแล้วคุณนะคุณแม่จะไปเอาหน่อไม้ต่อคุณพ่อได้ยังมาแล้วบัดนี้ โอ้ได้ยังนอมาบัดนี้เนาะ เอามาเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้ โอ้มาเฮ็ดกันแดดว่าซั่น มีดำ ไปใส่มาเลยมีดำ กระตา ได้กระตาเสียม ได้แต่กระตากับเสียม ถุงมือพี่น้องคะ ถุงมือ เตรียมพร้อมพี่น้องใส่ไปให้มันเรียบร้อย ไปไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่ผ้าย่างอีกเลยมื้อนี้ก็ได้ วิถีชีวิตคนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะบ่ได้คิดว่าเฮ็ดจังไดดอ จังสิได้ชั่วโมงได้เวลาบ่ต้องถามหาพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเมื่อยก็จังเศร้านะพี่น้องคะ เออ นี่ล่ะคือเวลาของการเฮ็ดเกษตร ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อใส่ถุงมือไปอ่ะเตรียมพร้อมแล้วค่ะโอเคไปหาหน่อไม้กัน แดดนะพี่น้องคะ แม่นบ่ แดด ห้องแดดไอ้หมีไปกับแม่ปะ หมีไปเอาหน่อไม้กับแม่ปะ หมี ไปไปกับแม่มา มา หน่อไม้กอเดียวพี่น้องได้เกือบเป็นยี่สิบเนี่ย ยี่สิบหนอบักใหญ่ๆจังสินะพี่น้องค่ะ เฮ็ดจังไดเนาะน้ำเมื่อมันออกมาแล้ว คือลูกนะพี่น้องค่ะ หน่อไม้เปรียบเสมือนกันแนะ ลูกคือกันออกมาแล้วเขาก็เลี้ยงหน่อไม้กันออกมาแล้วเขาก็เสียดายนะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ พี่นานบ่มีกินบ่มีอันช่วงฤดูหน่อไม้นะพี่น้อง พี่น้องอยากได้ หน่อไม้ตากแห้ง ฝีมือคุณแม่โทรมาเด้อค่ะ ไม่มาเลยพี่น้องคะได้มาซ้ำนี่ล่ะ กระตาบักใหญ่มันพี่น้อง ได้มากระตาบักใหญ่มัน อยากเอามาเฮ็ดเอามาได้มาแล้วกะสิเฮ็ดหน่อไม้ตากแดดเดิมๆนะพี่น้องคะ มากับคุณพ่อมื้อนี้ก็จะให้คุณพ่อซอย ซอยปอกซอยต้มพี่น้อง นะพี่น้องให้คุณพ่อซอย เฮ็ดกันสองคนตายายอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องวิธีการ วิธีการดำเนินชีวิตพี่น้องคะ คุณแม่ก็เอาเรื่อง จริงๆแต่ละมื้อที่ได้เฮ็ดเฮ็ดหยังแน่ไปไสแน่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ แต่ว่ามันก็ได้เฮ็ดคู่เวลาแหละพี่น้องคะได้ถ่ายมั่งบ่ได้ถ่ายมั่ง แต่ว่าไปหันไปนี่ก็บ่ค่อยได้ไปแต่อยู่แต่ในสวนนี่ล่ะพี่น้องคะอยู่กับหมากับแมวอยู่กับ ของที่เฮาปลูกแล้วก็เบิ่งมันไปตัวได้กินก็ได้กินตัวบ่ได้กินก็ ตายไปเพราะว่าหนาแล้งเลยเด้พี่น้องฝนบ่ค่อยมา ให้คุณพ่อเอาหน่อไม้ไปต้มคุณแม่ขอเวลาไปพักก่อนเมื่อย เอา คุณแม่ขอเวลาไปนั่งก่อนพี่น้องคะกินน้ำกินหยังก่อน ได้หลายเติบนี่บ่แม่นน้อยๆได้นี่กระตามันใหญ่นี่สิบกว่าหนอหนอทอกแขนทอกขาทอบ่รอดนะพี่น้อง เอาไว้นี่ คุณพ่อจัดการต้มซอย ปอกปอกเพิ่นเพิ่นก็ถนัดอยู่ดอกเรื่องปอกหน่อไม้ แม่ไปหาน้ำกินก่อน ได้สิมีดอันนี้
อืมอันนี้ต้มอ่ะ อันนั้นไม่ต้มเนี่ย
เฮ็ดหน่อไม้ตากแดดดอกพี่น้อง หน่อไม้หลายช่วงนี้ มีคนมาซอยปอกมันก็ดีอย่าง เฮ็ดสองคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อนบ่มามื้อนี้ มีดคม หน่อบักใหญ่ๆ ต้มอันนี้ไปทำกับข้าวที่ที่บ้าน นะพี่น้องหมดแล้ว เอาพี่ต้มเลย เก็บต้มก่อนใช่ไหม อันนี้ออกดีที่สุดอีกอันหนึ่ง
มันบางนะมันจะคม
แม่ไปเจอ เสียงเนาะ มีประโยชน์ แกงกินกับแลง ตากแห้งเด้พี่น้องมันจะจะแห้งเนาะ งามเนาะมันตากแดดมันถึงแดดแดดเปียงเปียงพี่น้องค่ะ พอสายๆมามันก็จะมีแดดแน่จักหน่อย อืมตะเว้น มอง มองนี่อีกมองนึงคุณแม่ก็ว่าเนาะ มองนี่อีกมองนึงคุณแม่ก็ว่าสิ เอาไม้ปลูกมองนี่สักต้น เพื่อจะให้มันเป็นโฮมมองนี่นะพี่น้องค่ะ อัน ให้ บ่ให้แดดเกินไปให้หมาให้แมวคุณแม่ได้อยู่ได้เศร้าเอากาดมะพร้าว มาบังไว้จังสีนะ ก็อยู่น้ำกันเล่นน้ำกันในสิติละมาดำแม่กับแมวแม่เขาก็เหมือนกับว่าเขาจะนั่งคุยกัน เออเวลาแม่มาเขาก็ดีใจ เนี่ยพี่น้อง แต่ละมื้อก็สิมีจังซี่ล่ะเฮาเฮ็ดไปเพื่อหยังเพื่อชีวิตแต่ละชีวิตแต่ต้องอยู่ดูแลกันไป คุณแม่ก็อยู่กับ หมาอยู่กับแมวอยู่ไปเพราะว่าเขาก็เป็นชีวิตที่มาอาศัยไผ่เพิงเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เฮ็ดสวนไปคืออาชีพของคุณแม่ก็ อย่างที่บอกเลยเฮ็ดเรื่อยไป เฮ็ดแล้วได้หยังได้กินได้ใช้ได้จ่าย ได้พ่อ อยู่พ่อกินนะพี่น้องคะ เศรษฐกิจจังสี่เฮาอย่าไปหวังว่าเฮาสิรวย คำว่ารวยนี่ขอให้รวยทุกคนเด้อก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิ่งเอา เบิ่งเอาไปสติในในแต่ละมื้อแต่ละปีพี่น้อง เบิ่งเพิ่มเติมมันมีอีหยังสิจะ พอได้ดูแลต่อไปเนาะพี่น้องหลังออกหลังจากนี้ไปกะ สิได้พาพี่พาน้องเมื่อ แมวแม่ แต่สิโตนในสองโตนนี่ก็ดี ตัวนี้มันแดดมองหันก็ใหญ่มานั่งนี่บัดนี้ อืม อืม ใหญ่จากหันมานี่ หิวแล้วบ่ลูก เบิ่งขานั่นฮัก บวมตึงเลยเนาะย่างบนดูนิ่ง พอได้หน่อไม้มากคุณแม่ก็ต้มเนาะพี่น้องเนาะต้มแล้วก็คุณแม่ก็ตากแดดอันนี้มีแดดอยู่ตากอยู่สามแดดพี่น้องช่วงนี้แดดดีอยู่เนาะตากไว้สักสามแดดมันก็แห้งสิเลยพี่น้องแห้งงามๆจังสิ พี่น้องคะ เป็นเนื้อเป็นคล้ายๆเนื้อแห้งนะพี่น้องเขาเก็บไว้กินเป็นปีได้พี่น้อง นี่เด้อ คุณแม่ก็ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮาไปหาหน่อไม้มาได้เฮาก็เป็นการถนอมหน่อไม้พี่น้องคะเออ อันนี้ก็ หน่อไม้ประมาณสัก เจ็ดแปดโลพุ่นเด้พี่น้องจังได้ซ้ำนี่เพราะว่าเวลามันแห้งออกมาแล้วมันก็ได้บ่หลายนะพี่น้อง นี่คุณแม่ก็สิเก็บไว้ใส่ปิดขนมไว้ พวกเป็นปิ๊บมันล่มจังสิบ่เข้าเวลาเฮาสิกินเฮาก็จังเอามาประมาณสักห้าหกแผ่นอย่าลืมว่าอันหน่อมักใหญ่ๆสองหน่อนั่นคุณแม่เฮ็ดสามกีบจังซี่นะพี่น้อง สามกีบนี่คือหน่อหนึ่งเวลาเฮาไปต้ม มันก็สิพองโตขึ้นมาก็ส่ำหน่อไม้หน่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองหน่อเราก็กินหน่อใหญ่ๆสองหน่อเราก็กินบ่เบิดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปเฮ็ดกินเราก็สิเอาประมาณจักสี่ สี่ห้าอันจั่งซี้นะพี่น้อง สี่ห้าอันก็หน่อ หน่อ หน่อบักใหญ่ๆกับอีกครึ่งหน่อน่ะพี่น้อง อืม มันก็เต็มหม้อเลยเด้ เวลาเราไปหั่นหั่นหั่น หั่นจั่งซี้นะพี่น้อง เวลาเราไปหั่น อืม เวลาเราไปหั่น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 แล้วก็เราจั่งซอยซอยแบบหั่น เราจั่งต้ม หั่นบางๆพี่น้อง อืม อันนี้คุณแม่ก็จะให้เห็นเนี่ยตากตากอีกมื้อนี้แดดสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ แดดสุดท้ายคุณแม่ก็สิเก็บใส่ปี๊บแล้วพี่น้องค่ะ ตากไว้จั่งซี้ นี่หน่อไม้สอบหนึ่งที่ว่าไปมื้อนั้นล่ะพี่น้องที่ไปลงป่าในสะพานน่ะได้มาส่ำนี้